วังวนจักรวาลที่ดูดทุกอย่างเข้าไป และไม่ปล่อยอะไรออกมา คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลก ขอบฟ้าเหตุการณ์และภาวะเอกฐานมาบ้างแล้ว แต่เอกภพมีความสามารถพิเศษที่เหนือชั้นกว่าจินตนาการอันสุดโต่งของเรา หลุมดำเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าพิศวงที่สุดที่วิทยาศาสตร์รู้จัก และพวกมันซ่อนความลับมากมายเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ และในวันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่10 เรื่องจริงความมหัศจรรย์ของหลุมดำที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องจริงอันดับที่ 10 การก่อตัวของหลุมดำ หลุมดำไม่ได้เป็นเพียงสิ่งแปลกประหลาดของจักรวาลเท่านั้น พวกมันคือซากของดาวฤกษ์มวลมหาศาลที่สิ้นสุดวัฏจักรชีวิตแล้ว เมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลอย่างน้อย 3 เท่าของมวลดวงอาทิตย์หมดเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ มันจะยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง ส่งผลให้เกิดการระเบิดที่น่าทึ่งที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือแกนกลางที่หนาแน่นอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้ามวลของแกนกลางสูงมากพอ แรงโน้มถ่วงจะครอบงำแรงอื่นๆทั้งหมด และก่อตัวเป็นหลุมดำ ทำให้เกิดพื้นที่ในอวกาศที่ไม่มีสิ่งใดหนีจากแรงดึงดูดของมันได้ เรื่องจริงอันดับที่ 9 กายวิภาคของหลุมดำ เพื่อให้เข้าใจถึงธรรมชาติอันซับซ้อนของหลุมดำ เรามาเจาะลึกถึงโครงสร้างของหลุมดำกัน หลุมดำประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก ขอบฟ้าเหตุการณ์ด้านนอก ขอบฟ้าเหตุการณ์ด้านใน และภาวะเอกฐาน โดยขอบฟ้าเหตุการณ์เป็นจุดที่ไม่มีทางหวนกลับ ซึ่งหากมีอะไรหลุดเข้าไปแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีการหลบหนีออกมา ขอบฟ้าเหตุการณ์ด้านในเป็นที่ที่ฟิสิกส์แปลกประหลาดของหลุมดำเข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริง และหัวใจสำคัญอยู่ที่ภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นจุดที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ นี่เองที่ทำให้ความเข้าใจด้านฟิสิกส์ของเราพังทลายลง ชั้นเหล่านี้ทำให้หลุมดำเป็นความลึกลับขั้นสูงสุดของจักรวาล เรื่องจริงอันดับที่ 8 สภาวะสปาเกตตี้กับหลุมดำ หากคุณบังเอิญเข้าไปใกล้หลุมดำ คุณอาจประสบกับกระบวนการที่แปลกประหลาดและอันตรายถึงชีวิตที่เรียกว่า spaghettification เนื่องจากแรงดึงดูดที่รุนแรง ส่วนของร่างกายของคุณที่อยู่ใกล้หลุมดำมากที่สุด จะรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่แรงกว่าส่วนที่อยู่ห่างออกไป ความแตกต่างของแรงนี้จะยืดคุณออก ทำให้ร่างกายคุณบางลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับเส้นสปาเกตตี้ นี่จึงเป็นที่มาของชื่อ โชคดีที่โอกาสที่จะประสบกับชะตากรรม ที่น่าสยดสยองเช่นนี้มีน้อยมาก เรื่องจริงอันดับที่ 7 หลุมดำเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น คุณได้ยินถูกต้องแล้ว ตามคำนิยามนั้น หลุมดำเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เนื่องจากแรงดึงดูดของพวกมันนั้นแรงมาก จนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถเล็ดรอดออกไปได้ พวกมันจึงไม่สามารถถูกมองเห็นได้ตามความหมายแบบดั้งเดิม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกมันมีอยู่จริง นั่นก็เพราะการปรากฏตัวของหลุมดำส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม นักดาราศาสตร์สามารถตรวจจับผลกระทบเหล่านี้ได้ เช่น ดวงดาวเคลื่อนที่ในลักษณะที่แปลกประหลาด หรือก๊าซหมุนวนเข้าสู่ขอบฟ้าเหตุการณ์ การสังเกตทางอ้อมเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนสำหรับการมีอยู่ของหลุมดำ เรื่องจริงอันดับที่ 6 Supermassive Black Hole แม้ว่าหลุมดำโดยเฉลี่ยจะมีมวลประมาณ 5-20 เท่าของดวงอาทิตย์ของเรา แต่ก็มีหลุมดำขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Supermassive Black Hole หรือหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ ซึ่งมันมีมวลมากกว่าหลายล้านเท่าหรือหลายพันล้านเท่าเลยทีเดียว ตัวตนขนาดมหึมาเหล่านี้อยู่ที่ใจกลางของกาแล็กซีส่วนใหญ่ รวมถึงทางช้างเผือกของเราด้วย ยังไม่ทราบกลไกที่แน่นอนของการก่อตัวของพวกมัน แต่อิทธิพลต่อกาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่นั้น ไม่อาจปฏิเสธได้ ทั้งการส่งผลต่อการก่อตัวของดาวฤกษ์ วิวัฒนาการของกาแล็กซี และอาจถึงขั้นการกำเนิดหลุมดำอื่นๆ เรื่องจริงอันดับที่ 5 คลื่นความโน้มถ่วง เสียงสะท้อนของการชนกันของจักรวาล เมื่อหลุมดำสองหลุมชนกัน พวกมันจะสร้างระลอกคลื่นในโครงสร้างของกาลอวกาศที่เรียกว่าคลื่นความโน้มถ่วง คลื่นเหล่านี้เดินทางด้วยความเร็วแสง นำพาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น การตรวจจับคลื่นเหล่านี้เป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับนักวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งปี 2015 เมื่อโครงการไลโก ซึ่งเป็นหอสังเกตการคลื่นความโน้มถ่วง โดยใช้อินเตอร์เฟอโรมิเตอร์ชนิดเลเซอร์ ได้ทำการตรวจจับสำเร็จเป็นครั้งแรก สิ่งนี้ถือเป็นการเปิดยุคใหม่ของวงการดาราศาสตร์ ทำให้เราสามารถศึกษาเอกภพในรูปแบบใหม่ทั้งหมด เรื่องจริงอันดับที่ 4 การขยายขนาดของเวลาเมื่ออยู่ใกล้หลุมดำ เวลาเป็นแนวคิดที่ยุ่งยากเมื่อพูดถึงหลุมดำ เมื่อคุณเข้าใกล้หลุมดำสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เวลาจะเดินช้าลง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการขยายขนาดของเวลา นี่เป็นการทำนายทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ สำหรับผู้สังเกตการที่อยู่ห่างไกล ดูเหมือนว่าเวลาของคุณจะผ่านไปช้าลง และเมื่อคุณไปถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ พวกเขาจะเห็นว่าคุณหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่จากมุมมองของคุณเวลาดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติ เรื่องจริงอันดับที่ 3 หลุมดำไม่ได้คงอยู่ตลอดไป หลุมดำมีชื่อเสียงในเรื่องความอยากอาหารที่ไม่รู้จักพอ มันกลืนกินทุกสิ่งที่เข้ามาใกล้เกินไป แต่ที่พลิกผันอย่างน่าประหลาดใจคือ พวกมันยังมีวิธีสูญเสียมวลอีกด้วย ฟิสิกส์ควอนตัมทำนายว่าคู่ของอนุภาคและปฏิยานุภาคจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์ ในบางครั้งอนุภาคหนึ่งตกลงไปในหลุมดำ ในขณะที่อีกอนุภาคหนีออกไป อนุภาคที่หลุดออกไปนี้เรียกว่ารังสีฮอว์กิง มันค่อยๆนำไปสู่การสูญเสียมวลของหลุมดำ หรือระเหยออกในช่วงเวลาอันยาวนานอย่างเหลือเชื่อ เรื่องจริงอันดับที่ 2 หลุมดำและรูหนอน แม้ว่าหลุมดำจะมีอยู่จริง แต่รูหนอนก็ยังคงเป็นไปตามทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ รูหนอนเป็นโครงสร้างสมมุติที่เชื่อมโยงจุดต่างๆในกาลอวกาศ ซึ่งอาจสร้างทางลัดผ่านอวกาศหรือแม้แต่เวลา บางทฤษฎีแนะนำว่าหลุมดำสามารถเชื่อมต่อกับรูหนอนได้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น และก็ยังไม่แน่ว่ารูหนอนดังกล่าว จะมีความเสถียรหรือใหญ่พอที่อะไรจะทะลุผ่านเข้าไปได้หรือไม่ เรื่องจริงอันดับที่ 1 ความลึกลับของภาวะเอกฐาน หัวใจของหลุมดำอยู่ที่ภาวะเอกฐาน ซึ่งเป็นจุดที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ ซึ่งความเข้าใจในฟิสิกส์ของเราพังทลายลง กฎของกลศาสตร์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปขัดแย้งกันที่ภาวะเอกฐาน ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ที่ยังไม่ได้แก้ไขในฟิสิกส์เชิงทฤษฎี เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่อวกาศและเวลาที่เรารู้ว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในภาวะเอกฐานเป็นคำถามที่ยังคงทำให้นักวิทยาศาสตร์งงงัน เราได้เดินทางผ่านโลกของหลุมดำที่แปลกประหลาดและเหลือเชื่อ ค้นพบความลับอันน่าทึ่งที่สุดของพวกมัน ขณะที่เราสำรวจจักรวาลต่อไป ใครจะรู้ว่าการเปิดเผยที่น่าทึ่งอื่นๆ อาจกำลังรอเราอยู่ จักรวาลเต็มไปด้วยความลึกลับ และหลุมดำก็เป็นหนึ่งในหลุมดำที่น่าสนใจที่สุด